สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาหน่อยแน่ค่ะ อาจารย์หน่อยแน่ Channel นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับชาวเมษชาวสองทุกท่านกันนะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ แบ่งได้ตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ N H O I N A นะคะ หน่อยแน่นะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมค่ะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงว่าไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อันนี้น่าจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ขึ้นอยู่กับว่า ไพ่อยากจะบอกเรื่องราวอะไรนะคะ ในความรักของคุณนะคะ ในช่วงหลังเดือนกันยายนนี้ โอเคเลย มาลุ้นกันนะคะ กับพลังงานของชาวเมษนะคะ สำหรับไพ่ Oracle ใบแรกของเรา เป็นไพ่ของ A hidden truth will soon be revealed or be open to it นะคะ โอ้ แสดงว่าเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันซ่อนอยู่ในความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย กำลังจะได้รับการเปิดเผยในไม่ช้านี้นะคะ อะไรที่คุณสงสัย อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันมีลับลมคมในอะไรบางอย่างนะคะ รอคุณอยู่แล้วนะคะ ให้คุณได้รับรู้ความจริงตรงนี้นะคะ กันยายนนี้อาจจะมีเรื่องราว เรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณ ได้เข้าใจจริงๆก็ได้นะคะ A powerful transformation is in store นะคะ embrace it หรือมันเป็นเรื่องราวของอะไรบางอย่างนะคะ ที่รอการเปลี่ยนแปลง รอการแก้ไขนะคะ ขอเพียงแต่ให้ชาวเมษเนี่ยเผชิญหน้ากับมันก็ได้นะ หรือมันมีอะไรที่คุณ ระแคะระคายสงสัยไม่แน่ใจมานานแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าคุณยังรีรอรอนะคะ ไม่กล้าที่จะเปิดก่อนหรือเปล่า หรือรอดูซิว่าเขาจะทำอะไรยังไงนะคะ เหมือนเมษรู้ดีว่าถ้าเกิด ความจริงมันปรากฏแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ มันจะไม่เหมือนเดิมใช่ไหม อืม นะคะ เป็นพลังแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูเพิ่มก่อนนะคะ อืม independent นะคะ แสดงว่า คุณรู้สึกว่าไม่อยากพึ่งพาเขาอีกแล้ว คุณรู้สึกอยากเป็นอิสระ อยากพึ่งพาตัวเองมากกว่านะคะ หรือถ้าเกิดก่อนหน้านี้มันเป็นลักษณะของการพึ่งพาในแง่ของการ support ทางจิตใจนะคะ ตอนนี้เมษเองคุณก็เข้มแข็งมากๆแล้วนะคะ พร้อมเผชิญหน้ากับความจริงแล้วนะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอาจจะพยายามปกปิดคุณไม่ให้คุณรู้นะคะ กลัวว่าคุณจะเดินไปจากเขาหรือเปล่า อืม นะ เดี๋ยวดูกันต่อนะคะ โอ้โห unexpected นะคะ all of a sudden นะคะ แสดงว่า เรื่องราวอะไรบางอย่าง มันอาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันมากๆนะคะ โป๊ะแตกมากๆกับความลับอะไรบางอย่างที่เขา พยายามซ่อนเร้นไว้นะคะ แต่ว่าพอถึงเวลานะคะ ทำไมไพ่มันมาใน พลังงานที่มันจะต้องเปิดเผย มันจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ อืม เปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันมากๆก็ได้นะคะ หรือว่ามันรอเวลาอะไรบางอย่างนะคะ แล้วช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างจะต้องเปิดเผยความจริงแล้วก็ได้นะคะ อืม จริงๆปีหกแปดเนี่ย เรื่องอะไรที่มันลับๆลึกลับซับซ้อนนะ มันมักจะเปิดเผยนะคะ ลองดูข่าวในวงการสงฆ์นะคะ หรือว่าในพวก อะไรที่มีพวกอะไรอะทุจริตหรืออะไรบางอย่างนะคะ เปิดเผย นะคะ อะไรที่ลึกลับปกปิดซ่อนเร้นจะถูกเปิดเผยนะ ปีหกแปดนี้นะคะ อาถรรพ์หกแปดหรือเปล่า Competition นะคะ The Other Woman โอ้โห ทำไม พลังงานมันขึ้นมาแบบ อืม เหมือนกับเป็นร้อยเรียงเป็นเรื่องราวนะคะ ว่าเขามีคนอื่นแล้วนะ อาจจะมีผู้ชายคนอื่น มีผู้หญิงคนอื่นนะคะ คนที่ competition นะเข้ามาแข่งขันช่วงชิงคนรักของคุณนะคะ พยายามดึงเขาออกไปจากอ้อมอกของคุณอยู่นะคะ คนคนนี้นะคะ โอ้ยนะ เดี๋ยวไปดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่นะคะ ขอดูรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะ อ่ะ มาดูรายละเอียดเรื่องราวของชาวเมษจากไพ่ทาโร่กันดีกว่าค่ะ มีไพ่ของเด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็ The Moon ค่ะ มีไพ่ของห้าดาบนะคะ อุ้ย The Lovers ค่ะ มีไพ่ของหนึ่งเหรียญนะคะ มาลุ้นกันต่อนะ วันนี้มีไพ่ ตอนแรกนึกว่าไพ่จีนนะ เป็นไพ่เกาหลี <laughs> นะคะ The Emperor ค่ะ มีไพ่ของ The Chariot ค่ะ แล้วก็ไพ่ของ สองดาบนะคะ โอ้ พลังงานของชาวเมษนะ อืม ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะอาจารย์ว่าความรักระหว่างคุณกับเขาอะก่อนหน้านี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ หรือเขาเป็นคนที่แบบว่าคอยดูแลใส่ใจคุณมากๆก็ได้นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ แต่เหมือนกับว่า The Moon กับห้าดาบ พักหลังเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ คุณสงสัยมานานแล้วก็ได้นะคะ ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย The Moon นะคะ เขาแอบคบแอบคุยแอบซ่อนคนอื่นไว้หรือเปล่านะคะ เพียงแต่อาจจะยังจับไม่ได้ก็ได้แล้วภายนอกพฤติกรรมของเขาเนี่ย The Lover นะ อาจารย์ว่าบางคนเนี่ยทำตัวเนียนๆนะ เหมือนกับว่ายังยังรักเราอยู่ ยังดูแลคุณอยู่นะคะ หรือยังใส่ใจคุณอยู่มากๆก็ได้นะคะ ความเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ อืม มีไพ่ของ The Emperor นะคะอ่ะเป็นพลังงานของชาวเมษเองก็ได้นะคะ เหมือนกับ คุณอาจจะเป็นคนที่ฉลาด คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ มีความสงสัยอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะ แต่เป็นคนฉลาดที่แกล้งโง่หรือเปล่านะคะ เหมือนอยากรู้อยากดูว่าเขาจะเล่นเกมอะไรกับคุณนะคะ คนรักของคุณเนี่ยอาจจะเป็นชาวชาริออต พลังงานของชาวกรกฎนะคะ หรือเป็นคนไกลนะคะ เป็นคนต่างชาตินะคะ เป็นไพ่อัศวินนะคะ คนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่า เขาเนี่ย อาจจะกำลังจับปลาสองมืออยู่หรือเปล่า หรือไปแอบคุยกับคนอีกคนนึงนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็ยังคุยก็ยังคบกับคุณอยู่ แล้วก็ The Lover เหมือนกับก็ยังมีความหวานยังมีความโรแมนติกนะคะ เหมือนกับไม่ได้สร้างปัญหาอะไรมากมายนะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แต่คุณสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงไป หรือมันมีข่าวดี เอ้ย ไม่ใช่ข่าวดีนะ ข่าวอะไรบางอย่างให้คุณต้องระวังนะคะ ระวังคนคนนี้นะคะ อาจจะข่าวข่าวแบบเขาเรียกอะไรเดีย ข่าว การแจ้งเตือนอะไรบางอย่างนะคะ จากผู้หวังดีก็ได้นะคะ อืม เหมือนที่ผ่านมาคุณอาจจะเหมือนกับสับสนลังเลใจนะคะ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ ว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นไปได้หรือเปล่า จริงๆหรือเปล่านะคะ เพราะที่ผ่านมา Lover เหมือนเขากับคุณก็ยังรักกันดีอยู่ก็ได้นะคะ ทำให้ตรงเนี้ยคุณ แอบเก็บความสงสัยไว้ในใจตลอดเลยก็ได้นะคะ ชาวเมษนะคะ เดี๋ยวขอดูเรื่องราวต่อซิว่าจะยังไงนะคะ มีไพ่ของหกไม้เท้านะคะ แล้วก็ราชินีดาบค่ะ เป็นชาวธาตุไฟ เอ่อ ชาวธาตุลมได้นะคะ กุมมิถุนตุลนะคะ ราชินีดาบ สามเหรียญค่ะ มีไพ่ของเจ็ดไม้เท้านะคะ สามดาบนะ ราชินีถ้วยค่ะ มีไพ่ของหกถ้วยนะคะ หกดาบค่ะ โอ้ เหมือนกับช่วงเวลากันยายนนี้นะ หกไม้เท้าสามดาบนะคะ อาจจะเป็นจุดอะไรบางอย่างนะคะ ที่ในที่สุดคุณก็ค้นพบสิ่งที่คุณสงสัยลังเลใจแล้วนะคะ สามดาบนะคะ มันมีคนที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ของคุณจริงๆนะคะ ชาวเมษนะคะ เป็นมือที่สามนะคะ ทีเนี้ยคนที่เป็นมือที่สามอาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวมากๆก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่สนิทกันกับคุณนะคะ อืม หรือเป็นคนที่รู้จักกันกับคุณมาก่อน แล้วรู้จักกันกับเขาด้วยนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่แนะนำคนคนนี้ให้รู้จักกับเขาก็ได้นะ หกถ้วยนะ เพราะเหมือนกับว่าคุณคุ้นเคยกับคนคนนี้เป็นอย่างดีก็ได้นะคะ หรือเป็นเพื่อนคุณเพื่อนเขานะคะ แล้วกลายเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นสามดาบเป็นมือที่สามหรือเปล่านะคะ อืม บางคู่เนี่ยอาจจะมีความผิดปกติอะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของเงินทองนะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาคอย support เรา ตอนนี้เขาเริ่มแบ่งไปแล้วนะคะ ไป support กับอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ อืม หลายสิ่งหลายอย่างในช่วงเวลานี้เจ็ดไม้เท้ามันเป็นช่วงเวลาที่ชาวเมษคุณรู้สึกเหนื่อยใจมากๆนะคะ คุณพยายามที่จะเข้มแข็งนะ คุณพยายามที่จะเหมือนกับค่อยๆพูด ค่อยๆคุยกับเขาดีๆก็ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ อาจารย์ว่า พอมันมีความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่สามเนี่ย เรื่องมันแดงขึ้นมาเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันเริ่มห่างเหินกันแล้วนะคะ เหมือนเขาเริ่มเข้าหน้าคุณไม่ติดแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะพยายามทำตัวดีกับคุณหรือกลบเกลื่อนความผิดอะไรบางอย่างนะ แต่ว่า ใจคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามัน มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ คุณรู้สึกห่างเหินกับเขาแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบกลับมารักแบบสนิทใจได้เหมือนเดิมแล้ว แต่ถามว่ายังรักอยู่ไหม ไพ่หกถ้วยขึ้นมาจำว่ามันก็ยังมีความรัก มันยังมีความทรงจำ มีความผูกพันอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณมีให้กับเขาอยู่นะคะ ชาวเมษนะ บางคู่อาจจะรักกันมานาน มัน ไม่สามารถที่จะ ทำใจได้นะ ในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ขอดูกันต่อนะ มีไพ่สเตรนค่ะ พลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะ The Hermit นะคะ พลังงานชาวลัคนาราศีกันค่ะ สองไม้เท้านะคะ มีไพ่ของแปดไม้เท้าค่ะ ราชาถ้วยค่ะ เจ็ดดาบนะคะ โอ้โห เหมือนตัวเขาอะนะ พยายามที่จะเป็นคนดีของคุณก็ได้นะ ชาวเมษนะคะ เขารู้ดีว่าคุณเป็นคนที่ อาจจะดูเหมือนกับ ขี้ใจอ่อน ขี้สงสาร แต่เวลาที่คุณ ใจแข็งขึ้นมาเนี่ย สเตนอะ คุณก็แบบว่า คือ เข้มแข็งมากๆจริงๆนะคะ จนเขาอาจจะกลัวใจคุณเลยก็ได้นะคะ เหมือนกับในความสัมพันธ์นี้สองไม้เท้านะคะ เขายังอยากไปต่อกับคุณอยู่นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนที่เป็นมือที่สามเนี่ย เหมือนเขายังตัดใจไม่ได้นะ เจ็ดดาบนะคะ ยังมีเรื่องราวอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังปิดบังซ่อนเร้นนะ หรือว่าถ้าเกิดเขารับปากว่าจะไปเคลียร์จะไปเลิกอะไรบางอย่าง เขายังติดต่อกันอยู่นะคะ อืม แอบซ่อนความจริงนะคะ ความเป็นราชาถ้วยของเขาเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ดูแบบเจ้าชู้กรุบกริบนะคะ เป็นคนที่แบบดูมีเสน่ห์ก็ได้นะ คนก็เลยเข้ามาหาเขาเยอะมากๆนะคะ หรือเป็นคนใจอ่อนขี้สงสารนะคะ มีคนเข้ามาให้ช่วยนะ ช่วยไปช่วยมาเกิดไปตกหลุมรักเขาเพิ่มเติมหรือเปล่า จากสงสารเห็นใจนะคะ จากความใกล้ชิดกลายเป็นแบบว่าพัวพันเข้า เข้าตัวเองนะคะ ดูกันต่อสิ บทสรุป <laughs> ความรักของชาวเมษจะเป็นยังไงนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ เป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้ค่ะ สองถ้วยค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ ราชาไม้เท้านะ หนึ่งดาบค่ะ The Tower โอ้ อืม The Tower เกิดขึ้นจริงๆนะคะ แสดงว่า มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันตามมาอีก แล้วคราวนี้มันดูเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่มันร้ายแรงมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือทำให้คุณโมโหโกรธเกรี้ยวนะคะ หรือถึงแม้ว่าเขาพยายามทำดีกับคุณ พยายามที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่า คนที่เป็นมือที่สามของเขาเนี่ยอาจจะไม่ยอมก็ได้นะคะ เข้ามาวุ่นวายจนเกิดปัญหาใหญ่โตก็ได้นะคะ จนทำให้เมษรู้สึกว่าความรักความผูกพันที่คุณมีเนี่ยนะคะ ความรู้สึกดีๆสองถ้วยที่คุณเคยมีให้กับเขาตอนเนี้ย The Tower มันพังทลายลงไปแล้วนะคะ คุณกำลังจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ พลังงานของราชาไม้เท้านะคะ ชาวเมษที่เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีนะคะ เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็ไม่ชอบ อยู่ภายใต้เงาของใครนะคะ ไม่ชอบที่จะแบบว่าใช้คนรักร่วมกับคนอื่นนะคะ คุณกำลังพยายามตัดใจจากเขาแล้วนะคะ ในเมื่อปัญหาเขายังแก้ไม่ได้ แล้วเขาก็ยังทำให้มันมีปัญหา เข้ามากระทบจิตใจของคุณนะคะ หลายเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ คุณกำลังจะขอตัดใจจากเขาแล้วนะคะ ไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะ เหมือนกับให้โอกาสแล้ว แต่ก็แก้ปัญหาไม่ได้ไม่จบสักทีหนึ่งนะคะ อม ขอดูบทสรุปนะคะว่า ยังไงนะคะ ตัดได้ขาดไหมอ่าหรือตัดไม่ขาด สี่ถ้วยนะคะ เดวิลค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ แฮงแมนค่ะ สี่ดาบนะคะ ราชาดาบค่ะ โอ้ชาวเมษอาจารย์ว่าคุณอยากจบนะ แต่เขาไม่ยอมจบนะคะ เหมือนยังตื้อยังง้อคุณไม่เลิกนะคะ ทั้งๆที่ อะไรที่คุณพยายามยื่นข้อเสนอให้เขาไปแก้ไขเนี่ย เขาก็ยังไม่สามารถทำให้คุณพึงพอใจได้นะคะ เนี่ยเมษไม่โอเคแล้วนะคะ เอออาจารย์ว่าเมษบางคนเนี่ย คุณเพิ่งรู้ก็ได้นะว่าภายใต้สิ่งที่คุณคิดว่าเขาเป็นคนที่แสนดีของคุณเนี่ย เดวิลเขาซ่อนความร้ายกาจอะไรไว้มากมายก็ได้นะ แบบคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ เสียดายความฝันความหวังอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเคย วาดฝันไว้ร่วมกันกับเขานะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยไพ่แฮงแมนแล้วก็สี่ดาบมันขึ้นมาแสดงว่า เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะจบลงทันทีได้ มันต้องใช้เวลา มันต้องเคลียร์นะคะ หรือมันรอการไกล่เกลี่ยอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนเขายังไม่ยอมที่จะจบกับคุณในช่วงเวลานี้ก็ได้นะ ยื้อไว้สุดชีวิตเลยนะคะ แฮงแมนสี่ดาบนะคะ ต่อให้คุณอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่พูดกับเขา แต่ขออย่าให้เพิ่งเลิกลากับเขาอะเขาก็โอเคแล้วนะคะ อืม มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ เป็นบทสรุปแบบนี้ แต่เดี๋ยวอาจารย์ดูฝั่งของเขาให้นะคะ ดูซิว่าฝั่งของเขามีอะไรยังไงเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ หรือเขาจะมาลูกไม้อะไรกับคุณอีกนะคะ ชาวเมษ มีไพ่สิบดาบนะคะ สาม โอ้ <laughs> ทำไมต้องเป็นสามถ้วย หรือเขาอยากให้คุณยอมรับนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาหรือเปล่า แต่เราก็ไม่ต้องจัดตัดจบกับเขานะคะ ไพ่ของเก้าไม้เท้าค่ะ สี่ถ้วย โอ้ แสดงว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเขา เขาไม่อยากตัดจบกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ อยากให้ไปด้วยกันนะ ทั้งสามคนเลยนะคะ สามถ้วยนะคะ อืม แต่ว่าก้าวไม้เท้าเหมือนกับฝ่ายคุณก็ไม่ยอมอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมหรือเปล่านะคะ เป็นอะไรที่เขาก็ คนกลางเขาก็ทำตัวลำบากมากๆก็ได้นะคะ มีไพ่ของ The Star Temperance นะคะ มีไพ่ของ Hermit แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ โอ้ เหมือนเขาเลือกใครไม่ได้เลยนะคะ คุณก็เป็นคนที่แสนดีสำหรับเขานะคะ เป็นไพ่ของฤาษีนะคะ คนที่อาจจะอยู่เคียงข้างเขาสู้กันมาด้วยกันตลอด คอยชี้นำทางสว่างให้กับเขาก็ได้นะคะ เขาอยากมีคนดีๆแบบคุณเนี่ยอยู่เคียงข้างต่อไปนะ แต่ในขณะเดียวกันกับอีกคนนึงเข้ามานะคะ ก็เหมือนไปจุดประกายความฝันความหวังอะไรบางอย่างให้กับตัวเขาก็ได้นะคะ เหมือนเขา เหมือนเขาว่าทำแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้ แล้วเขาเคยชินกับการที่ดูสิ Temperance สามถ้วยอ่ะ มีทั้งคุณแล้วก็คนที่เป็นมือที่สามอยู่ในชีวิตของเขานะคะ ดูสิมันเลือกไม่ถูกจริงๆนะ เจ็ดถ้วยนะคะ คุณก็ดีเขาก็ดีนะ หรือเขายังอาจจะคุยกับใครอีกหลายคนหรือเปล่านะคะ อืม เดี๋ยวบางคนก่อนหน้านี้ไม่เคยเจ้าชู้แต่ว่าอยู่ดีๆนะคะ มาเจ้าชู้ในช่วงเวลานี้ก็ได้นะ ในช่วงเวลาที่แบบสังคมมันเปลี่ยนไปอะนะคะ แอปออนไลน์อะไรต่างๆ มันทำให้รู้จักกับคนนู้นคนนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอดูบทสรุปของเขาก่อน หกไม้เท้านะคะ ราชาถ้วยค่ะ ถ้าเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ มีความเป็นราชาถ้วยนะคะ เขาก็เจ้าชู้กรุบกริบไม่เบานะคะ หรือดูมีเสน่ห์ไม่เบาเลยนะคะ ว้าว พลังงานของ The Emperor นะคะ หรือเป็นชาว เอ่อ แอล จี บี ที คิว ด้วยกันนะคะ Hangman สิบถ้วยค่ะ แล้วก็ Devil นะคะ โอ้ยยังไม่ทิ้งลาย Devil เก้าดาบนะคะ แล้วก็ราชาไม้เท้าค่ะ โอ้ เหมือนเขาดื้อแพ่งเลยนะ เขายื้อเวลามากๆนะ Hangman ที่ขึ้นมานะคะ ยังไงเขาก็อยากมีคุณอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะเก็บอีกคนนึงไว้นะคะ เขาพยายามที่จะทำยังไงก็ได้นะคะ เหมือนกับให้เวลามันผ่านไปอ่ะ คุณอาจจะเหมือนกับใจอ่อนลงนะคะ อืม แต่เขาก็เครียดมากนะ เก้าดาบแล้วก็ Devil นะคะ เครียดมากนะคะ อืม หรือว่าถ้าเกิดคุณกับเขาแต่งงานกันแล้ว เขาก็ยังอยากที่จะอยู่เป็นครอบครัวนะคะ เป็น เอ่อ สามีภรรยานะคะกับคุณหรือดูแลลูกร่วมกันไปกับคุณก็ได้นะคะเพียงแต่ อาจจะยังไม่ยอมเลิกลากับอีกฝ่ายหนึ่งดีๆนะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เหมือนกับเขาดื้อแพงเขายื้อเวลาเอาไว้นะคะแล้วก็พยายามทำหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะให้คุณค่อยๆใจอ่อนลงก็ได้นะคะหรือเขารู้จุดอ่อนอะไรบางอย่างของคุณหรือเปล่านะคะชาวเมษที่เขาพยายามที่ใช้จุดอ่อนตรงเนี้ยมาทำให้คุณใจอ่อนมาทำให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ยังยื้อเวลาแบบนี้ไปก่อนนะคะยังไม่ยอมเลิกนะคะอารมณ์แบบนี้นะ อืม เดี๋ยวขอดูฝั่งของชาวเมษบ้างนะคะ ขอดูพลังงานฝั่งของชาวเมษซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ ราชินีถ้วยค่ะ หนึ่งดาบนะคะ หนึ่งดาบที่อยู่อยู่ที่ชาวเมษอีกแล้ว <laughs> นะคะคุณเป็นฝ่ายที่เด็ดกว่าเด็ดขาดเข้มแข็งกว่านะคะห้าเหรียญค่ะ ราชาเหรียญนะคะ สิบไม้เท้าค่ะ Judgment นะคะ Death อันไง <laughs> ฝ่ายที่เด็ดขาดคือชาวเมษจริงๆนะคะ ว้าว The Sun ค่ะ โอ้ อาจารย์ว่าชาวเมษคุณบทที่จะใจแข็งขึ้นมานี่คุณแบบ คือ ไม่มองเหลียวหลังแล้วก็ได้นะ เดินหน้าเลยนะคะ ถ้าเหมือนกับว่าเขายอมรับความจริงแล้วนะคะ ทุกอย่างเขาเป็นคนผิดน่ะ เหมือนคุณจะไม่สนใจกับคำสารภาพกับคำแก้ตัวของเขาแล้วก็ได้นะคะ หนึ่งดาบคุณสามารถที่จะตัดสินใจได้เลยนะคะ ว่าต่อจากเนี้ยอะไรที่เป็นเรื่องราวที่ สร้างปัญหาสร้างความอึดอัดคับข้องใจให้กับคุณนะคะ สิบไม้เท้า คุณไม่อยากที่จะแบกมันอีกต่อไปแล้วนะคะ Judgment หนึ่งดาบ คุณรู้สึกว่ามัน มันคงจะต้องพอกันนะคะ แต่เพียงเท่านี้ไม่อยากให้มันมีการยื้อเวลาอีกต่อไปนะ เพราะคุณกับเขาคือเดทจบเถอะนะคะ จบเลยแล้วคุณจะรีเบิร์ตเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ว้าว แล้ว The Sun ด้วยคุณมีอนาคตที่สดใสรอคุณอยู่นะคะ คุณไปต่อกับหน้าที่การงานที่ดีธุรกิจที่ดีของคุณนะคะ ความสดใสร่าเริงในชีวิต ความมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตหรือการรอนะคะ ที่ได้เจอกับคนที่ ดีกว่าคนคนนี้นะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในอนาคตนี้นะคะ หรือว่าความเป็น The Sun นะคะ หลังจากที่เดทคุณจบกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic ตรงนี้ไปแล้ว คุณอาจจะผ่านพ้นวิบากกรรมแห่งความรักแล้ว ใช้หนี้กรรมหมดแล้วนะคะ จะได้เจอกับ The Sun คู่บุญบารมีที่เป็นคู่แท้ของคุณสักทีหนึ่งก็ได้นะคะ ชาวเมษนะเป็นพลังแบบนี้ที่ขึ้นมานะคะ ยังไงส่งกำลังใจไปให้นะคะ ตรงนี้เป็นแนวทางคร่าวๆจากไพ่นะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวเมษตัดสินใจให้ดีนะคะ แต่ละคนบริบทรายละเอียดของชีวิตไม่เหมือนกันนะคะ เพราะนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ